แดนข้ามันลงมา
ครับพี่น้องบืนกันไว้แล้ว
ใส่ อีหยังเกาะ อุ้ย จับเอานั่นปลาคอตัวหนึ่งไงเพื่อ
โอ้
เดี๋ยวพี่น้อง อาหารอยู่
พี่น้องพุกแล้วครับบัดนี้
จ้าปุ๋ยอีสานบ้านน้องน้อยจ้าคำนี้แรงนี่พี่น้องฝนตกแห้งแห้งพายุอัน โนอื่น โนอุ่นให้หยัง
โอ้
โนอุ่นโนอื่นเนี่ย
เอาสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขนครับผมบ่าวปุ้ยครับจูผักและอีสานมันนะครับมื้อนี้แรกนี่ครับพี่น้อง2 ทุ่มกว่าๆฝากไปหา3 ทุ่มครับบ่าวปุ้ยพ่อแม่วสิกับพี่น้องมื้อนี้
คือว่าขึ้นขายยา
ดึกดื่นเที่ยงคืนครับมาลองเบิ่งไต่เบิ่งปลาครับมาหอดให้หอดหน้าจากของเลาะเบิ่งครับอะไรจักตัว2ตัวว่าได้ไปป่นไปแก้วครับพี่น้อง
บอกให้พี่น้องฟังไง อันนั้นบ่มีอันป้องน้ำเขาสาไอ้ปุ๋ยเลยดูดน้ำคือปีไก่ไหม
ดูดขึ้น หาน้ำมันไหลไป
น้ำไหล น้ำไหลลงสาโจกโจกเขาจะปลาโดดขึ้นคือปีไก่ไหมพี่น้อง
ถ้าได้ปุ่นทีละตัว2ตัวครับพี่น้องเบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งกันยาวๆตอนนี้หาหอด5 ทุ่มครับพี่น้องมื้อนี้เฮ้ย โน่อื่นแม่นบ่อิหยังก็
โนอุ่นโนอุ่นเนาะ
จักไปอื่นบ่อื่นก็ จะว่าเปียกพุ่นละมื้อนี้ ไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งกันยาวๆครับฮอด5 ทุ่มครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ฝนตกแห้งครับพี่น้องฮอด ไหลน้ำทางพุ่นละผู้เว้าโพด
มันพายุเนาะหมดประเทศเฮา
โนอื่นติ
โนอุ่นโนอุ่น
เอ้าสิโนหยังก็สร้างเถอะ
ปีไก่นี่เฮาได้ถืออันยิงแลนเลยเด้ปุ๋ย
แม่น ลองเบิ่งครับพี่น้อง บ่าวปุ้ยดูดน้ำไว้ครับ
ปีนี้มันสิมีบ่
จักรอเบิ่ง เอาละครับพี่น้องมาดิเอาเอ้ยช่วยโอ้ย เอาได้บ่ได้บ่
ได้บ่ ลุ้นกัน บ่ได้
โอ้ย รุดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้วะ
ในโกนนี่มีบ่
ไปขิงแหม่ขิงใหญ่ซ้ำแหม่
น้ำมันไหลขึ้นมา
ไอ้คุยก็เป็นสั่นเสียงดังอัดดังอันนะ
เป็นหวัดเนาะตากฝนไปขึ้นมาทางเทิงหามี นี่ครับ
นี่ตัวมันใหญ่แหม่ไอ้ปุ๋ย
ไงสิไหนบ่ได้
อุ้ยปลาไหล
ใส่ เอาละครับพี่น้องปลาไหล
ปลาไหล เจ้ามันตัวหน่อยๆนะ
เอาบ่เป็นหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ได้สาเฮา เอาละครับพี่น้อง
ปลาไหล พี่น้องเห็นบ่ มันคือ
นั่น
ปลาไหลพี่น้อง้
โอ ปลาไหล
ปลาลูกคอก
ปลาลูก เอ้า นี่ตัวนี้
เฮ้ย ปลาลูกคอกเขาแม่มันขึ้นมาอยู่ติ
มันบืน
เดี๋ยวหาเศร้าบางคนเอาบ่นี่ปล่อยหลน้ำตัวหน่อย
ปล่อยโลดปล่อยโลด ปลูกเฉากล้วยไว้ครับพี่น้องห้องเลยพุ่นเฮ้ย
บ่เป็นหยังดอกเฉากล้วยอัน
มันสิแล่นนำ
แลนน้ำแหม แลนน้ำเราไปอันกวนปลาตัว
โอ้ยปลาซิวตัวบักไงเห็นนี่หั่น
ใส่
พี่ปลาซิว พี่ขึ้นมาตัวบักไงเลย
ไป
นี่
ไปเที่ยวเสีย
แม่นปลาซิวใหญ่
ปลาก็ขึ้นไปได้
จากแล้วก็สิบืนขึ้นนั่นล่ะ
บ่คือโดดขึ้นได้
เอา
อุ้ยกุ้ง
อ้าวกุ้งก็ขึ้นมาครับพี่น้องพี่
กุ้ง โอ้ยเสียดายปลาเข็งไง
บ่เป็นหยังดอก
มันแม่นเอาแนวอันงมมาเลยคือสิได้วะ ว้ายปุ้ย
โอ้ยได้อยู่ตัวนี้
ได้หมกอยู่ดอก
เอาตรงเอาตรงเอาตรงเอา
นะ ต้องเอา
ตรงเอาไปจกโกนออกมา
ได้แท้ ยกคน
เอาจกโกน
ไอ้ปุ้ยไปเอาคู่ให้แน่
เอาละครับพี่น้องบาดนี้
ไอ้ปุ้ยไปเอาคู่ให้แน่จัง
เอาใส่นี่ล่ะใส่ตรงเฮานี่ก็ได้
ป๊าดอ่อนซ่อนปลาซิว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่คักเอาใส่ละเอา
ฝนตกลิ้นครับพี่น้อง เอาฝนกำลังเทลงมาอีกแล้วพี่
หัวหน้าตู
นี่ในโกนเฮ้ยปลาไหลพี่อีก
ใส่
นี่ลงไปแล้ว
เป็นไงบ่ตัวสำคัญ
บ่พอซ้ำกัน
ตามมันเถอะเอาปลาไหลอันของเฮาไหล
ออกจากนี่พี่
ตาเฮานี่ล่ะ
นี่ปลาคอมันโดดหนีมาตีปลาคอเฮา
อุ้ยพี่ปลาคอน้อยเต็มอยู่
เอาตรงขึ้นไว้เฮา
ไอ้ปุ้ยมันเบือนขึ้นไปพุ่นน้ำตี
จากปลาไหลปลาไหลปลาไหล
ไอ้
นั่นน่ะ
โอ้ยตัวซ้ำเก่า
โอ้ พวกน่ะ
ตัวซ้ำเก่า
เอาตรงไว้ตรงไว้ ว่าเป็นหยัง
ไอ้ปุ้ยเฮาอันนั่นบ่ อันนั้นมาใส่ในกัน ปลาไหลตัวไหมวะไอ้ปุ้ย
ฮะ
ปลาไหลตัวใหม่ให้มันตัวเก่ามันเบือนขึ้นไป
เอ๊ะ ตัวไหม ปีแล้วกุ้งมันขึ้นมา
ใส่
ถือคนแม่คำบี้ตัวแม่คำบี้ก็วิ่งขึ้นมา
ยกขึ้นมา
เอา
หลายตัวอยู่เด้
นั่นละฮะได้หมก
แต่ว่าปลาไหลเฮาบ่เอาเด้
ปล่อยไปกินยามมันใหญ่เฮา
ปล่อยไว้สาเฮานี่ล่ะมันตัวใหญ่กัน แต่ว่าปลาลูกคอกสิเอาอยู่เด้
เอามัน
เอาอยู่เด้พี่น้อง
นี่ครับ
เพราะว่าถ้าหมกกิน มันบ่หมดดอก มันก็มีมาเรื่อยๆ เฮาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ ทำลายเฮาปล่อยน้ำ กินน้ำจ้า
ไปครับ
มันกันน่ะแต่กุ้งยังไต่ขึ้นไปได้เฮ้ยปลาคอใหญ่อยู่คุณลุนอยู่พุ่น
ไม่หนีมาแล้วบ่ รออีกครับ
บ่เบิ่งดีๆบ่เห็นเด้ผู้เสียดายปลาเข็งใหญ่ตัวนั้นเนาะ ว่าบ่ไอ้ปุ้ย
มีบ่หามัน
ใส่หลายปุ้ยนี่บ่ บ่คุณลุนนี่
ในโกนในเกณฑ์มันมีติ
เดี๋ยวหามันกันนะ โอ้ย คอปะคอ เพื่อนน่ะ พี่น้อง ว้าคันมันมีหวีน้อยปุ้ยเนาะ แกบ่ได้ก็เอาเลยแน่ถ้าเที่ยวได้จังหมก
ปลาเค็งครับ
ปลาหลายหลายหลาย มีแต่ปลา แต่ว่ามันตัวน้อย เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะพี่น้อง มันปลาเข็งกับปลานิ่นเลยปุ้ย
ปลาคอหน่อยนี่
ตัวน้อย เอาบ่ได้ดอก นี่ตัวหนึ่งไป นี่ตัวหนึ่ง นี่นั่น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 สองตัวนั่นอยู่ร่วมกันนั่น เก่งเอ้าบ่ได้จ่อยถ้าเทียพ่อได้เกียงใช้บัก
เฮ้ย
จอกบักแตงเหมือนกันล่ะ แตงอ่อนเป็นกัน ใส่หมวกมาเทียได้ปักขอใหญ่ ปลาแนวอื่นเป็นกันแล้วพี่น้อง
เอาคุณมองมากคุณมองมากลูก
ฮะฮะ
คุณมองมากลูก
อีหยัง
คุณมองมาก
ปลาหยังปลาหยัง
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปละ
เห็นปะ ปลาหยัง ฮะได้ปะ
ระยะหวังผลพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ปลาดุกปลาดุกนั่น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 
ไหน โอ
นั่นนั่น้
โอ้โอ้โอ้
เห็นไหมพี่น้อง
พี่น้องมั่วตามั่วเหรอ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องนะ
พี่น้อง
ได้บ่ เอารูด
มาดูดอก
จี อ่ะ
เอาละหน่อยครับ
เอาละ ไม่ก็เอาหาเก็บเล็กเก็บหน่อยเอา ไม่เป็นหยัง ได้ละ ระวังนะ
นี่แหละกำลังขั้น
<laughs> พอกันคัน ยังให้ปุ้ย ปลาสลิด
ปลาสลิด
อ่ะว่าเป็นหยัง เก็บเล็กเก็บหน่อยเอาพี่น้อง ไอ้ปุ้ยอึ้งก็ห้องอยู่เด้ มานำอึ้งไปบ่เฮา โอ้ย
น้ำไปใส่
ฝนตกมาเฮาก็หาอยู่หากินจังซี่ล่ะพี่น้อง
จะมาบอก
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเฮา
ลอยองลงลงขึ้นมา
ฮะ
ขอปลาคอนี่
มันจะพอปลาคอใหญ่ แต่พูดกันมันพอมันเป็นจังไดไอ้ปุ้ย
ลอยขึ้นมา
เจ้ เดี๋ยวเขาไปหาทางนั้นเด้อ ไปคนละทางฟาดฟังเสียงอึ่งพี่น้อง
เห็นไหม
พ่ออยู่วังหันโอ้ยมันรวยๆอยู่นี่ละ
ว่าตัว
อยู่รอนี่ละเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยว ไปยังไปกัน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
คอตี
บ่หูวะตัวใหญ่เติบอยู่ดิ อยู่ซื่อนี่ละอยู่ซื่อนี่ละ
ต้องอยู่น้ำใจจ้า
มันบ่ทันได้ไปมันอยู่รอนี่ละ โอ้ยพี่น้องก็ดูเห็นเดี๋ยวเด้อ อยู่รอนี่ไหลปุ้ยนั่นปลาหยัง บ่แม่นตัวนี้บ่แม่นตัวนี้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าต้องมัน บ่แม่นบ่แม่น เดี๋ยวเด้อไอ้ปุ้ย ลงไปได้บ่วะ
เดี๋ยวลงไปอีก
มันสิตื่นซะ เดี๋ยวเด้อ โอ้โหโหตัวใหญ่เติบอยู่ดิปุ้ย ปุ้ยใหญ่เติบอยู่ดิ
ไปแล้วมั้ง
เป็นนี่ไหลปุ้ย
ไปแล้วมั้งไปเถอะ
บ่ดุกกะคอ
ไปแล้วมั้ง
ใส่ อีหยังเกาะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวจับอะไรไอ้ปุ้ย
เดี๋ยว
จับเอาเนี่ยปลาคอตัวนึงไอ้ปุ้ย
โอ้
เดี๋ยวพี่น้อง อาหารที่
พี่น้องพุกแล้วครับบัดนี้
เด็กกบเด็กกบ ปลาคอตัวนึง เก็บเอาหานั่นหานี่เขาก็ได้ใจปุ้ยอ่ะ อันนี้เขาก็เอิ้นปลาคอคือกันล่ะครับนี่ เนาะ ทำขางทางนี่สิ มันอยู่ในกลนี่สิ
ไปเลาะบางทางพุ่นหาเขา
มาเบิ่งทางนี่เด้อบัดนี้พี่น้อง อุ้ยเหมือน มันแกงก็สิแกงได้แล้วล่ะ หาซอยกันเด้อพี่น้อง มันอยู่ทางนั่นไหลพุ่น ทางนี้บ่เห็นมีจักโตเลย
เชียงน้อยหลายครับ
เต้ ว่าเสียดายปลาดุกคือปลาคอบูตอนนั้นเห็น ยังเบิ่งกันเด้อพี่น้อง เบิ่งทางนั้นทางนี้ไปหาแต่มันพอมันได้ เด็กโตสองโต บักหอย ให้เชลี่กันนะ โอ้แม่เห็นไหม ทางนั้นก็เอาเปียง เก็บเล็กเก็บน้อยเอาได้บ่ล่ะ เฮียลงล่างเหรอสิ ฮะ <laughs> ถ้าเกาปลา มันสิต้นขึ้นจังซี่ต่อ บืนขึ้นนำจังซี่ล่ะ เก่าเด้อพี่น้อง ไปอยู่หน้าเฮาก็ยังบืนขึ้น หากันเรื่อยๆจ้ะยังบ่ทันได้พออีกจักโตอยู่
ครับพี่น้องมาเนี่ยก็ขึ้นมาแถวหน้าเฮาแล้วครับ เปลี่ยนปลาดางแหลออกจ้ะมันนี่ใส่คู่ครับนี่ กบตัวหนึ่งครับกับปลาก็น้อย4-5ตัว ปลาดุกน้อยครับ อ่ะเราเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องมาเนี่ยหาโชคหาหมานอีก ฝนเซารินแล้วครับพี่น้องบาดนี้ไปเรื่อยๆครับ ลองเบิ่งหาได้ตื่มกันแต่ละตัวสองตัว ฝนก็ตกแรงครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าน้ำก็ไหลทางไหลเติบ ลองเบิ่งลุ้นกันครับน้ำก็เข้าเต็มสาพอดี สาโศกสามาแล้วครับสากกแตกครับพี่น้องบาด โอ้น้ำเต็มพอรอเลยโซ่ทอเลยพี่น้อง ลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับพอตื้มกันอีก ปลาเค็งน้อยครับนี่ บืนแต่ๆเด้อครับ เค็งน้อยกับหมกแซ่บเด้อพี่น้อง เอาละ ละพี่น้อง
ไปหยัง
ปลาเค็ง
เดี๋ยวเอานี่ไปส่วนเอา ไห เข้ามาไหน
พุ่นแหมปลาเค็งแหม
ใส่
พี่แหม พุ่นน่ะโอ้ยทันการคนนี้
เห็นพ่อโต เห็นคนที่ใส่
ไง ถึงไง
มันปนทางครับพี่น้องมาเลย
ต้นทาง ต้นดง
มีอีกว่าซั่นอยู่
นี่อยู่ นี่อยู่ตัวนึง ต้นทางนะ
ปลากำลังบืนถือฝนไหม
สองสามตัวเด้
เนาะน่าจะหมด
ตรงผิดเป็นยังไงฮะ
มีอีกบ่ ไปเบิ่งก้นท่อเบิ่งอื่นดิ
เดี๋ยว พี่ตัวใหญ่อยู่
ใส่นี่
พี่ ตัวใหญ่ นั่น
ปลากำลังบืน
เดี๋ยวนะ นั่น อีกแล้วตัวนึง
ใส่
ยัก
เอ้า
เดี๋ยวเขา นั่นดิตัวนึงตัวเก่า
ตัวเก่า ใส่หมดแล้วละ เอาใส่ไว้
มันเหมือนเดียวกุยมันมีอีกน่ะเห็นบ่
ได้ไปหมกตื้มกัน
ตัว นั่น
อืมไม่พอหนู
ไปครับพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งก้นท่ออีก นี่ก็ได้พ่อหมกกันแล้วครับนี่ ฝนตกเช้าแล้วครับ
ยังใส่บวบกระแสบเด้
ลองเบิ่งปลาเข็งน้อยปลาคอน้อย
บวบอยู่ดมยาตัว
ปลาคอใหญ่มันทันได้มีปานใดครับ
แต่ทีนี้ยังไม่สาน่ะ
ฝนของก็ตกก็ลง
มันโดดออกจากสาหรอ
เปลี่ยนหมดแล้วคนบ่ได้อยู่มันก็สิธรรมดาล่ะครับบืนเอาไปวางไข่
ออกก็บ่เป็นหยัง ออกไปละปานนั่นเขาจังยัง โอ้ปลาเลื่อนรวยๆอยู่มันมาใส่ปลาหลายแท้
วิ่งสวนได้เพียง วิ่งสวนไหม
หลายหลายหลาย
วิ่งสวนเอา
ไม่ได้ตัว
โอ้ย
ปลาหลายแท้อุ้ย
หลายเนาะได้บ่ได้จักตัว
จักแล้ว
พี่เด็กก้นท่อไปเบิ่ง พู้นมันไหล เอาขึ้นเบิ่งกันนะมีหยังวะ
บ่หั่น
โอ้ย
แล่นรวยๆอยู่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะนั่นน่ะปลาเข็งอ่ะ
โอ้ยบ่ทันมันดอก
มันดู ดี เนี่ย
ใส่กุ้ง ไหนแง่ปานนี้บ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่
อืม
อ่ะ
โอ้ปลาเข็งเริ่มมีแล้วพี่น้องโอ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
้
ใหญ่อยู่
บืนเฮ้ยเสียงฮ้อนเด้อพี่
ตามไป
ป๊าดพี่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 
ว้าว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 
พี่พี่อยู่ปากท่อพี่เต็มอยู่พี่น้อง ป๊าดพี่พี่พี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเสร็จละ
อืม
ตัวใหญ่อยู่เสร็จละ มาหันน่ะ
หญ้าใส่บาดมือเด้อนี่
ตัวใหญ่โอ้นี่มันนอน
พุ่นแม่อยู่ก้นท่อแม่เต็มอยู่
อ๋อ
ป๊าดมันบืนจนแปลน
เศร้าเศร้า เดี๋ยวเอามันนี่กันนะตุ้ย เดี๋ยวเอามันนี่กัน นี่หลายตัว
พุ่นแม่บักหลายตัว
เดี๋ยวเอามันนี่กัน เดี๋ยวเฮ้ย ค่อยๆเอาไปนี่แม่ โอ้ยแขนอยู่ใส่ละ
ป๊าดพี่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 
เดี๋ยว
บืนแล้วพี่น้อง ตัวน่ะ ป๊าดปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
เดี๋ยวเฮ็ดทางให้มันแล่นลงมาก่อนนะปุ้ย ปุ้ยแปลงทางให้มันก่อน เห็นบ่ โอเค แปลงทางมันลงมา
พี่น้องบืนกันไว้แล้ว
แปลงทางให้มันเบือนลงมา
อืม
แปลงทางมา เบือนมาเดี๋ยวว่ามันเบือนหนี
เดี๋ยวเตรียมอยู่
เอา
ป๊าดปลาเข็งความงามพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ปืนมาหลอดเอาคางมาแล้วพุ่นน่ะ
แกงใส่อันแตงค่ะ
โอ้ยท่านได้เขาวิ่งอยู่ พุ่นน่ะมันหลอดออกขางข้างพุ่น
เดี๋ยวมันเป็นหยัง ตัวใดหลอดหยังมันหลอดไปอันนั้น
พุ่นน่ะไปแล้ว
ตัวใหญ่แต่ เสียงเข้าไป เอามันออกไปเป็นไรสิ
แต่ว่ามันหลอดออกข้างหวิง
อืม พวกน่ะ
ว่าน่ะ
โอ้ตัวใหญ่แต่ไปละ
มันบ่เข้าเหี้ยควรน่ะบืนได้พุ่น เฮ้อพี่แหม
อืม
ก็เบิ่งแหน่แม่หวิงถ้าหวิงก็มันออกจากขอบ
อืม
เหี้ยมันบืน
อย่าฝ่าตองมันอย่าฝ่าตองมัน เออให้อ่อนเก้าใส่ไว้กัน มึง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  พี่น้องเบิ่งนะ หลายตัวเลยเด้อพี่น้อง แล่น เอ้า สูตรมันได้เถอะ ใช่ล่ะ
เป็นตอนนี้โคนเลย
อืม
นี่แน่นี่ละ
เปียกอยู่ มันตายเหี้ยโอเค <laughs> เห็นลูกนะ แรงๆ เอ้าป้า
ไปแล้ว
ต้นสูงตัวล่ะ อืม อืมอืม เกี่ยเกี่ย แล้วคนข้างใส่กัน ใช่ อืม
หมกก็แซ่บเด้อ
ก็แซ่บจังเลย
ออกมาแล้วสวิง
อืมไปเข้าไป หมกไป อืมพี่น้องเอ้ย อืม อืม มีคนคอยบ่ฮะ
นะครับพี่น้อง รอเบิ่งอีกครับ มาเด้อแฟนคลับสุขุสุคนครับมื้อนี้มาหาไต้ปลานำกันพี่น้อง
ใส่ปลาเด้อพี่น้อง
บ่ทันได้ใหญ่ปานใดปลาเข็งน้อยพอทาพอหมกแซ่บๆนะครับ ไป โค้งมาทางพี่ ไม่หยังไม่หยัง
นี่ล่ะ
ใส่
ขึ้นนี่ล่ะ ไปดิ มานี่ เคียงหน่อยเนี่ย
ไปแล้วมันบืนแล้ว
ฝุ่นไปละ
เก็บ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 เสียงกบ ไปแล้ว ว่าท่านเนาะ ปลาเข็งกำลังเริ่มมีพี่น้อง
เคียงหน่อย เอา เอา ไหนล่ะ เสียงกบห้องเอฟเอฟ ไปเลยล่ะพี่น้อง ได้
ไป
เรียนเหรอ
ฝนที่ตกอีกแล้วมืดมาอีกแล้ว
ฝากพี่น้องนี่ละมะ
ผิดมากัน
นี่ละจ้านี่ละได้ แต่หลายอยู่ แต่หลายเติบอยู่ เออพี่น้องเห็นบ่เนาะ
ยามขึ้นครับพี่น้อง
ยามขึ้นก็ขออภัยด้วยจ้า มื้อเช้าสิเฮ็ดจั่งใดกินก็จั่งถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าอีสานบ้านดงน้อยอย่าลืมช่องสำรองของอีสานบ้านดงน้อยเด้อพี่น้อง ช่องบ่าวปุ๋ยจุผักจ้า ค่ำคืนนี้ฝากไว้ส่ำนี้
มือ
พ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าเด้อจ้ามื้อนี้กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์จ้า
โอ้สวัสดีครับ
<laughs> โชคดีมีความสุขจ้า
ไปยังได้เฮ็ดได้กินนำเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้
ราตรีสวัสดิ์
ย้านฝนค่ำมืดติดท้องมาแล้ว
นอนนั่นให้อิหยังก็
อืม นอนหลับให้ได้เงินหมื่น
ให้ได้หมื่นให้ได้เงินหมื่น
นอนตื่นให้ได้เงินแสน
จ้า
แบมือมาให้ได้แก้วมณีโชค อืม ความโศกก็อย่าให้มาใกล้
พี่น้องคันนอนอยู่กินบ่ได้เงินเงิน
สาธุครับ